อ่า
จออะไรกันแล้ววุ่นเลยไหมเนาะ เลยละอะไรกัน ชมวิว อย่า เออเออเออเอา
ค่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาดูแม่บัวทองนะคะให้พี่อุ้มขี่แม่บัวทองเราจะพาแม่บัวทองไปมัดที่ในศูนย์นะคะปกติวันอังคารของเราแม่บัวทองก็ต้องไปงานไปทำงานที่ในศูนย์นะคะก็ให้ไปมัดในศูนย์วันละสัปดาห์ละหนึ่งวันนะคะ วันนี้โดยแม่บัวทองเราได้เวรวันอังคารนะคะวันนี้วันอังคารก็ให้พี่อุ้มขี่ไปนะคะ อ่ะขอพาบรรยากาศภาพสวยๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่โอ้ยมองก็ไปข้างหน้าค่ะ
มอง ทางมองมอง
ขออนุญาตถ่ายข้างหลังก่อนเนาะจะที่คุณพ่อคุณแม่เห็นข้างหน้าซ้ายมือนะคะซ้ายมือของจอนี่เป็นป้ายหมู่บ้านช้างนะคะ อาจจะ อ่ะพี่อุ้มของเรากับแม่บัวทองค่ะ โอ้ อ๋อค่ะ อ่าค่ะ แม่บัวทองของเราต่อไปก็เข้าในศูนย์นะคะ อาที่คุณพ่อคุณแม่เห็นพี่อุ้มขี่ช้างนะคะจะเห็นว่ามีตะขอ โอ้โห อายาตกยาตกมีการก้มเก็บโอ้เสียดายจ้ะค่ะหอบหอบค่ะ สวยๆตกแล้วตกอีกอีก อาจจะเห็นว่าพี่อุ้มในข้างมือพี่ โอ้ย อาที่พี่อุ้มถือนั่นจะเป็นตะขอนะคะ ค่ะควานช้างเรานะคะ ถ้าจะพาช้างออกไปไหนขี่ช้างไปไหนต้องตะขอเป็นเอาเป็นเปรียบเสมือนอาวุธประจำกายนะคะ ต้องติดตัวกับไปตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะคุ้น คุ้นชินกับช้างขนาดไหนนะคะ ถึงเราจะมีความรักผูกพัน รักใคร่กันขนาดไหนเราก็ต้องมีตะขอติดตัวตลอดนะคะ ถ้าจะไปกับช้างนะคะ เพราะว่าตะขอเปรียบเสมือนอาวุธคู่กายของควานช้างนะคะ เราไม่ได้เราไม่ได้ถือไว้สับตลอดเวลานะคะ บางท่านจะบางท่านอาจจะคิดว่าถือตะขอตลอดเวลาไปไหนไปไหนควานช้างถึงจะรักกันยังไงก็เห็นแต่ถือขอสับกันตลอดเวลาเลยเหรอไม่ใช่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าไม่ใช่นะคะ อันตะขอเราถือไว้อย่างนั้นคือถือไว้ป้องกันตัวนะคะ ป้องไม่เราไม่ใช่ป้องกัน คือเราป้องกันน้องช้างนะคะเผื่อบางทีเขาตื่นตกใจนะคะเขาไปเห็นอะไรเขาตกใจแล้วก็ใช้ตะขอนั้นนะคะ ช้างเขากลัวตะขอจ้ะ ช้างเขากลัวตะขอนะคะ เราเราก็ยกตะขออย่างนี้เขาก็กลัวนะคะเขาคือเขาเขาฟังคำสั่งเรานะคะ จะเห็นว่าคนกับช้างนะจ๊ะ เราก็ต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ว่าเชื่อมกันนะคะ คือหมายความว่าเราต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขากลัวและทำให้เขาเชื่อเราอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนช้างช้างของเราแต่ละเชือกนะคะ เกือบทุกเชือกนะคะ เราใช้เราใช้ตะขอฝึกนะคะ ฝึกให้เขากลัวนะคะในใน เราใช้ตะขอในการควบคุมเขานะคะ ขั้นตอนการฝึกก็อาจจะละเอียดอ่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตเล่าตอนหลังนะคะ การการฝึก ช้างให้รู้จักตะขอนะคะ จะเห็นว่าบางทีนะคะ ควานช้างเราแค่ยกตะขอนะคะ ช้างบางเชือกก็นิสัยไม่เหมือนกันนะคะ บางเชือกก็ เชื่อฟังง่ายนะคะ เชื่อฟังควานพูดง่าย แต่ว่าบางเชือกก็เหมือนจะดื้อหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าควานช้างเรียกอย่างนี้ น้องช้างช้างงอแงนะคะ ควานช้างก็แค่ยกตะขอนะคะ ช้างเห็นตะขอช้างก็กลัวก็ทำตามนะคะ แต่ว่า ทางนี้ทางนั้นแล้วล่ะคือเราเราเราผ่านการฝึกมาแล้วนะคะ ช้างต้องต้องรู้จักตะขอนะคะ ต้องรู้จักตะขอ พูดพูดเงือนพูดถ้าพูดเปรียบเสมือนง่ายๆคล้ายๆถ้าเปรียบคนเรากับช้างอย่างนี้นะคะ เหมือนเหมือนเด็กน้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ ที่ว่ารักวัวให้ผูกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอย่างนี้นะคะ เหมือนเด็กน้อยตอนเด็กน้อยนะจ๊ะที่ว่าถ้าลูกดื้อดื้อเราใช้ไม้เรียวตีนะคะ ก็อย่างนั้นนะคะ คือว่าถ้าเราพูดกับลูกเราอย่างนี้นะคะเด็กตอนเด็กน้อยนะจ๊ะ เราแค่ยกไม้เรียวลูกก็กลัว อันนั้นคือเปรียบคล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆคนกับช้างก็ลักษณะก็จะประมาณนั้นนะคะ โอ้ยแทนที่จะได้เห็นภาพข้างหน้านะจ๊ะ โอ้โอ้แม่เนียงพูดมาตั้งโดนตั้งนานอ่ะค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนด์แม่บัวทองนะคะ อ่าเออ พูดมาจนเกือบจะจบเรื่องแล้วแม่ลืมสวัสดีกันต้นคลิป อาจารย์ขออนุญาตสวัสดีไทยกลางๆนะจ๊ะกลางๆอ่าค่ะพี่อุ้มเราก็ไปแล้วนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าถ้าไม่ใช้ตะขอได้ไหม อันนั้นก็น่าจะได้นะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับการฝึกนะคะ การฝึกของควานกับช้างนะคะ ว่าเขาถูกฝึกมาให้ ในลักษณะไหนนะจ๊ะ อย่างบางช้างบางเชือกบางประเทศอย่างนี้นะคะเขาก็ไม่ได้ใช้ตะขอนะคะอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการฝึก การ การฝึกนะคะขึ้นอยู่กับการฝึกจ้ะ น้องช้างของเราก็ ประมาณนี้นะคะเส้นทาง เส้นทางของแม่บัวทองไปที่ทำงานก็ก็ก็เส้นทางเดียวกับพี่ม่อนมาทำงานนะคะจะต่างกันตรงที่ เริ่มจากแม่บัวทองเริ่มจากลานแสดงไปตรงนั้นนะคะอาตึก อันนั้นตึกชมวิวนะคะ สีชมพูที่คุณพ่อคุณแม่เห็นเห็นนั่นคือตึกชมวิวจ้าโอ้สวนอรไทยจากคุณพ่อคุณแม่โอ้ ซุปเปอร์สตาร์ของเราอีกเชือกหนึ่งจ้า โอ้ยแม่ควานก็ย่างว่าทันสร้างจ้า
ย่างไว้ผมว่ามือกล้องย่างมาทันเลย
แมนอยู่จ้า ย่างว่าทันสร้างไปทางใดจ้านี่
ย่างออกกำลังกายครับ
อ๋อจ้าจ้า อ๋อน้องอรไทยย่างออกกำลังกายจ้ะคุณพ่อคุณแม่ อ่ะพี่อุ้มของเราก็เกือบถึงแล้วนะคะ อาตะก็ อาวุธคู่กายของควานช้างที่ต้องติดตัวนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือมีดนะคะคุณพ่อคุณแม่จ้ะ พ่อควานติดมาไม่นอ มีตะขอกับมีดนะคะมีด มีดคือเหมือนว่าเราเอาไว้ ฟันสิ่งกีดขวางอะไรอย่างนั้นนะคะ เราเราเอาไว้ฟันสิ่งกีดขวางอย่างนั้นนะคะถ้าเป็นช้างเพศผู้นะคะช้างตัวผู้ หรือบางเชือกนะคะ เพราะควานไม่มีตะขอก็ก็บางบางทีก็ใช้มีดนะจ๊ะช้างเขาก็กลัวมีดเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการฝึกของของควานกับช้างนะจ๊ะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็คือเราฝึกฝึกฝึกเหมือนว่าฝึกการใช้ชีวิตร่วมกันของคนกับช้างนะคะการฝึกใดๆของเราก็คือเหมือนว่า ฝึกพยายามให้เขากับเราอยู่ด้วยกันให้ได้อย่างนั้นนะคะเราไม่ได้ว่าเป็นขนาดว่าห้ามหันกันอะไรเลยอย่างนั้นนะคะไม่ใช่นะคะ คือบางท่านบางคน มันชาวต่างชาติไม่เข้าใจเนาะจ๊ะบอกว่าเออใช่ตะขออะไรรุนแรงอย่างนั้น มันก็อันนั้นเขาคิดมันก็คิดคนละอย่างคนละแบบกันเนาะจ๊ะ แต่ว่าเราจริงๆโดยโดยโดยจริงๆของเราควานช้างของเราก็คือว่า ที่เราพยายามเชื่อมกันเชื่อมกันระหว่างเขากับเราอย่างนี้นะคะ เชื่อมกันเชื่อมกันหมายความว่า พยายามพยายามปรับให้เขาใช้ชีวิตกับเราหาสิ่ง หาสิ่งตรงกลางที่ว่า ทำยังไงให้เขากับเรา คือทำให้เขากลัวเราบ้างอย่างนี้นะคะเกรงกลัวอย่างนี้นะคะทั้งรักทั้งกลัวทั้งเกรงอย่างนี้นะคะอาจารย์โอ้พี่อุ้มไปถึงนู้นแล้วจ้ะอาจารย์ไม่เนียงกับยังบอกอยู่มองนี้ผู้เดียว <laughs> อาจารย์ถึงแล้วนะคะอาไม่เนียงใช้ทางลัดนะคะ ช้างที่ที่เราต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าช้างเขาเป็นสัตว์ตัวใหญ่เนาะจ๊ะเราต้องคุมเขาให้ได้ก่อนนะคะ คือเราต้องคุมเขาให้ได้นะจ๊ะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ตัวใหญ่เนาะจ๊ะทุกคนกับช้างนะจ๊ะเนาะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็คุมเขาไม่ได้นะคะเลี้ยงเขาไม่ได้นะคะ คือเราทำให้เขากลัวแต่ตอนแรกนะคะแต่แต่ พอต่อต่อไปเราก็คือก็คือใช้ทั้งพระเดชพระคุณนะคะในการเลี้ยงเขานะจ๊ะ เวลาเขาทำผิดอะไรอย่างนี้เราก็ลงโทษนะคะ แต่เราลงโทษก็ลงโทษด้วยความรักนะคะเหมือนเหมือนพ่อแม่เลี้ยงลูกอย่างนั้นเลยค่ะนะคะ เออถึงแล้วนะคะ ว่าจะเออควานจ้ะ มองเห็นไหมเนาะจ้ะ เฮ้ยไม่งั้นก็เดินไม่ทัน เออมืดไปค่ะ บางท่านบางคนคิดว่าทำไมต้องใช้ตะขอต้องถือตะขอนะคะอันนี้ขออนุญาตทำความเข้าใจนะจ๊ะขออนุญาตสื่อสารนะคะในฐานะที่เราเป็นควานช้างเหมือนกันนะจ๊ะเป็นควานช้างนะคะเป็นคนเลี้ยงช้างนะคะ บางทีอาจจะคิดคนละแบบคนละมุมกันนะจ๊ะอันนั้นค่ะอามีดนั่นนะคะนั่นมีดจ้ะ เอาพ่อควานถือมาอยู่นะคะ เอาเรามีมีดกับตะขอนะคะอาวุธคู่กายของควานช้างจ้ะหรือว่าอันอันอยากอาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่า น้องช้างจะดื้อดุร้ายยังไงนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คือ <laughs> ด้วยรักเลยค่ะด้วยรักและผูกพันนะคะ คือเราทำทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อ เพื่อเชื่อมเขาคือเหมือนพยายามว่าจะคุยกันให้รู้เรื่องระหว่างเขากับเราอย่างนี้นะคะ ถึงที่หลักมัดแล้วนะคะคุณ ผู้ชมทุกท่านจะเอาเสียงเฮลิคอปเตอร์จ้ะ เสียงมาอย่างนี้บางช้างช้างบางเชือกก็ตกใจกลัวนะคะนี่ ตกใจกลัวอยู่นะคะ แม่บัวทองนะคะนี่ ขอคุณแม่ทุกท่านเห็นจ้ะ แต่ว่านิสัยของช้างโดยทั่วไปก็ไม่เหมือนกันนะคะแม่ แม่เนียงคิดว่าน่าจะเป็นแล้วแต่การเลี้ยงดูของพื้นฐานของแต่ละ แต่ละคนแต่ละ เชือกที่เลี้ยงดู กันมานะคะวิธีลักษณะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ ยังไงก็ฝากรักฝากเอ็นดูคุณ แม่บัวทองกับน้องไรมอนด์ด้วยนะคะอาที่แม่เนียงพูดมาเรื่องตะขอช้างนะคะบางทีอาจจะพูดผิดพลาดไม่ถูกต้องไม่ถูกใจยังไงก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดมีความเห็น หรือมีความคิดแตกต่างอะไรก็คอมเมนต์มาคุยพูดคุยกันได้นะคะอันนี้เราเหมือนว่าเป็นความเห็นของไม่มีสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกนอกจากเป็นความเห็นนะคะอันนี้เป็นความเห็นของแม่เนียงนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใด ติชมอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ถือว่าเป็นวิทยาทานเนาะจ๊ะ <laughs> เผื่อว่าเป็นความรู้ให้ท่านอื่นๆที่เข้ามา ได้เป็นแนวความคิดเนาะคะแนวทาง เป็นความรู้ให้ท่านอื่นๆได้มาชมคลิปต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แม่เนียงก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้นะคะก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะยังไงก็ฝากรักฝากเอ็นดูแม่บัวทองกับน้องไรมอนด์ด้วยนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ